ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง
แค่อย่าหยุดเดินตามพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ โดยปกติแล้ววันศุกร์คือวันที่ฉันจะมีบทความสั้นๆมาพูดคุย และมีเพลงประกอบบทความ ตอนเช้ามืดของวันนี้เมื่อฉันรู้สึกตัวตื่น ก็มีบางอย่างแวบเข้ามาในหัวของฉัน บอกว่าคนเรานั้นทำบาปได้ง่ายๆด้วยคำพูด ด้วยปากของเรานี่แหละ พอฉันลุกขึ้นไปเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า ฉันก็จดประโยคนี้ไว้ และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะมาเขียนบทความในเรื่องนี้ แต่จนกระทั่งบ่าย ฉันก็ไม่ได้เขียน และรู้สึกว่าเขียนไม่ออกซะงั้น ฉันนั่งอยู่นาน เลยอธิษฐานกับพระเจ้าให้ฉันได้มีข้อเขียนบทความที่จะลงช่องในวันนี้ แล้วพระเจ้าก็ให้ฉันได้มีโอกาสฟังเพลงนี้ ทีละก้าวนึง ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายังไม่นำเรื่องโน้น แต่นำเรื่องนี้ก่อน ฉันไม่รู้หรอกว่าในแต่ละวัน จะต้องนำเรื่องอะไรมาลงในช่อง YouTube ในทุกเช้าฉันอธิษฐานขอพระเจ้านำในทุกเรื่องที่โพสต์ ทุกเพลง ทุกบทความ ทุกพระคำให้มาจากพระองค์ทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ การเดินกับพระเจ้าไม่ง่ายเลยนะ เพราะเส้นทางของพระองค์ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบที่จะนำพาเราเดินไปอย่างราบรื่น บางครั้งการเป็นคริสเตียน การเป็นผู้เชื่อ ชีวิตอาจต้องเผชิญกับบททดสอบ ต้องพบเจอกับอุปสรรค กับปัญหา กับความทุกข์ยาก มากกว่าคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ คือการยืนยันจากพระเจ้า จากพระวจนะคำว่า เมื่อเราบากบั่นมั่นคงในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราสัตย์ซื่อ พระพรที่ดีเยี่ยมจะรอเราอยู่ที่ปลายทาง และในระหว่างทางที่กำลังเดินตามพระองค์นั้น ขอแค่เราเชื่อ และวางใจ ขอกำลังจากพระองค์ พึ่งพาพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ ไม่วอกแวกหวั่นไหวกับอุปสรรคตามรายทาง มองตรงที่พระองค์เท่านั้น และค่อยๆเดินตามพระองค์ไปเรื่อยๆ จงเชื่อเถอะว่า พระเจ้าอยู่เคียงข้าง พระองค์เป็นกำลังและประทานสติปัญญาให้เราตลอดทุกเส้นทาง พระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์ห่วงใยเราในทุกย่างเท้า และพระพรของเราที่ซ่อนอยู่นั้น จะเผยออกมา และเป็นพระพรที่เกินความคาดหมาย และเกินความเข้าใจ แต่พระเจ้าจะให้เราเข้าใจได้เป็นอย่างดี และท้ายที่สุด เราจะสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายได้สักเท่าไร แต่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆบางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายได้สักเท่าไร แค่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไรข้างทางและอยากจะขอให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ แค่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ